เวลาที่เราได้ยินคำว่าอินทรีย์วัตถุในดิน หลายๆคนนะคะอาจคิดถึงพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือพวกเศษฟาง เศษหญ้าที่ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มธาตุอาหารจริงไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ อินทรีย์วัตถุมีบทบาทเยอะกว่านั้นมากๆเลยค่ะ อินทรีย์วัตถุนะคะ เปรียบเสมือนบ้านของจุลินทรีย์ในดิน เวลาที่มีเศษใบไม้ฟางนะคะ หรือว่าปุ๋ยคอกลงไป จุลินทรีย์ก็จะเข้ามาอยู่มาย่อยสลาย ซึ่งการย่อยสลายนี่แหละค่ะจะช่วยปลดล็อกธาตุอาหารที่อยู่ในดิน เช่นพวกฟอสฟอรัสที่จับตัวแน่นกับอนุภาคดิน หรือพวกโพแทสเซียมนะคะที่ถูกตรึงไว้ ก็จะช่วยพืชนะคะนำไปใช้ได้จริงค่ะ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนะคะ ก็จะต่างกับดินที่ขาดอินทรีย์วัตถุอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ดินเขานะคะก็จะร่วนซุยไม่แน่นทึบ รากพืชก็จะเดินได้ง่าย เก็บน้ำไม่ดีขึ้นทำให้พืชนะคะ ทนแล้งได้มากกว่า เป็นทั้งแหล่งธาตุอาหารหลักและรอง ก็จะป้อนให้พืชนะคะ แบบค่อยๆ ปลดปล่อย นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลของดินด้วยค่ะ ดินที่ใส่อินทรีย์วัตถุต่อเนื่อง จะมีความเป็นกรดด่างที่เหมาะสม เชื้อโรคในดินบางชนิดนะคะ ก็จะลดลงด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ ไปควบคุมสมดุลไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ควรใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวค่ะ แนะนำให้เติมสารอินทรีย์นะคะ เช่นพวกฟางข้าว ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือแม้แต่การปลูกพืชคลุมดินนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยบำรุงดินในระยะยาวได้เลยค่ะ ถ้าดินดีนะคะ รากก็ดี ถ้ารากดีพืชจะแข็งแรง ซึ่งนี่แหละค่ะก็จะมีแต่ผลดีที่สวนค่ะ